คือให้เมียแต่งตัวเซ็กซี่
ให้เมียด่า
ชอบแต่งตัว
ครับ
แบบนี้เราชอบอิสระดี
มู่มากสิมึงอยู่บ่
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะคะ
เปรียบเสมือนญาติเปรียบเสมือนพี่น้องนะครับ
ใช่
ที่
อันนี้เป็นเจ๊
ใช่
เจ้านายกับลูกน้องเหมือนแบบ
น้องออม
เป็นพี่น้องกันเลยอะ
เซอร์ไพรส์วันเกิดนี่คือน้ำตา
นี่น้ำตาแห่งความปิตินะครับ
อันนี้ซึ้งนะ
เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แบบว่าเขาอาจจะบ่เคยได้รับ
สำหรับพ่อแม่ที่จากลูกมาทำงานนะฮะที่ประเทศไทยนะครับ ได้ดูลูกเป็นห่วงลูกนะฮะอันนี้คือหนึ่งคลิปวิดีโอที่เราอยากจะสื่อให้เห็นนะฮะ ว่านี่คือน้ำใจของคนไทย
ซึ่งตัวกระจายเงินเดือนให้นะ
ไปเรียกน้องมาเนี่ย
ฮะ
ไปเรียกน้องมาห้องเมียก็บ่นให้เนี่ย พาเพื่อนมาห้องเมียก็บ่นให้
เร็วๆ
นี่เอา
เมียชอบบ่นผัวต่อหน้าเพื่อน
เป็น character
เป็น character
นี่โทรมาแล้ว
เมียชอบ
เร็ว
เวลาเมียหายคือภาคกะภาค
แป๊บนึงค่ะพี่เปิ้ล
บอจริงๆแต่ให้บอกว่าเขาไม่ได้หายจริงๆเขาประมาณนี้สินะจริงอันนี้จริงเลยว่า สีว่าวเพื่อแก้หนาสินะเขาประมาณนี้เขาอยู่กับห้องคือกันอยู่กับน้องสาวเขาก็จะดุแต่ว่าจะดุสิแต่กับน้องสาวก็จะเขาดุเลย
อันนี้เราจะมาแกล้งบ่าวแจ๊บนะครับว่า
เออ
เราให้เมียด่าบ่าวแจ๊บนะตั้งใจจะให้มายุนะเราตั้งใจมาสามคนเนี่ยเพื่อจะให้เมียด่า ดูสิว่าบ่าวแจ๊บจะคิดยังไงกับเพื่อนในเกิดเมียด่านะให้เมียด่า
หาของช่วยพี่ก่อน
อะไรอ่ะ
ถึงเสื้อดูสิ
อ๋อ
มีรูนะ
คือให้เมียแต่งตัวเซ็กซี่
ให้เมียด่า
ชอบแต่งตัว
ครับ
แบบนี้เราชอบอิสระดี
มู่มากสิมึงอยู่บ่
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะคะ
เจ้านาย
นอนสบาย
เซอร์ไพรส์ลูกน้อง
เทียนละลายหมดแล้ว เรียกจนเมื่อยอ่ะ เฮ้ยอันนี้ไม่ดับ ไม่ดับอ่ะ เฮ้ยไม่ดับอ่ะ เฮ้ยแรงๆเฮ้ย หมดลม
คนถ่ายคลิปก็จะน้ำตาไหลตามเลย
เปิ้ล
ติดแล้ว ติดแล้ว
อีกแล้วเหรออุ้ยมัน น้องพิมพ์นะ
ผมจะไม่รู้นะไม่รู้ว่าเจ้านายเขาจะทำเขาเป็นไง เขาน่าจะรู้กันนะ เขาน่าจะรู้แต่ก็เจ้านายมาเปิดมาขออนุญาตขออนุญาตนะเพื่อนนะ
ค่ะดีค่ะ
นี่คือเจ้านายของออมนะเจ้านายของออม
วันนี้เจ้านายเอามาเซอร์ไพรส์
เถ้าแก่เซอร์ไพรส์ลูกน้องเนาะ
ค่ะ
คนถ่ายคลิปจะน้ำตาไหล
น้องนะ
มันไม่หลับ นี่เลย ก็อยากเขาต้องการอะไร
เอาเป่าเทียนก่อนฮัลโหล
มันไม่ดับอ่ะ
แปรงฟันหรือเปล่า
มันไม่ดับ
นี่นะก็คือ เจ้านายกับลูกน้องเนาะเป็น moment ที่ดีนะครับ moment ที่ดีที่หาดูได้ยากนะ
ไม่ดับอ่ะ
อันนี้คือสำหรับใจที่อยากจะเห็นนะครับว่ามาทำงานที่ประเทศไทยนะเราจะได้รับ
ก็คือนี่คือแรงงานลาวเนาะที่ได้รับ
เปรียบเสมือนพี่น้อง
ใช่ใช่
เปรียบเสมือนญาตินะท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก
โมเมนต์นี้
เป็นที่ว่านะเป็น
ให้แม่เรา
เจ้านายกับลูกน้องนะครับที่มี moment ดีๆ แบบนี้นะแรงงานลาวได้รับโอกาสนะครับ ดีๆ โอกาสดีจากเจ้านายนะครับผม
ค่ะ
โมเมนต์จากเถ้าแก่นะครับ
เถ้าแก่
ขออนุญาตเถ้าแก่นะครับ
ใจดีมากเนาะเถ้าแก่ มีเถ้าแก่มาห้องนะ
อันนี้ของ
10 รอบแล้ว
ของน้องออมหรือของพี่แจ๊บนะ เอาวางตรงนี้ก็ได้
อันนี้ใครไม่เคยเห็นเถ้าแก่น้องออมนะฮะคนนี้นะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
เปรียบเสมือนญาติเปรียบเสมือนพี่น้องนะครับ
ใช่
ที่
อันนี้เป็นเจ๊
ใช่
ครับ เจ้านายกับลูกน้องเหมือนแบบ
น้องออม
เป็นพี่น้องกันเลยอะ
เซอร์ไพรส์วันเกิด อยากให้น้องออมอยากให้น้องออมกล่าวขอบคุณเถ้าแก่เนี่ยเป็นได้ไหนได้รับโมเมนต์แบบนี้ น้ำตา
ทุเรียนก่อนแล้วนะ
น้ำตา
เอาทุเรียน
น้ำตา
พูดผ่านไมค์หน่อย
ความปลื้มปิติ
พูดผ่านไมค์แบบขอบคุณพี่เปิ้ลแล้วก็น้องพิมหน่อย
เจ้าภาพ
ขอบคุณนะคะ พี่เปิ้ลน้องพิมพ์
ตื่น
ตื่นเต้น
ขอบคุณที่เมตตาหนูขอบคุณที่ให้งานให้
<laughs>
อุ้ยเขิน
เอาอย่างนี้ดีกว่านะถ้าพอจะเป็นแฟนนะกล่าวขอบคุณ
ขอไมค์แล้วกันนะ ก็ขอกราบขอบคุณแทนน้องออมนะครับเพราะเขายังพูดไม่เก่งเลยเขินกล้องด้วยเนาะก็กราบขอบคุณพี่เปิ้ลนะครับที่เมตตาทั้งน้องสาวแล้วก็แฟนผมในวันนี้ก็คือเป็น วันเกิดน้องออมเนาะแต่ว่า น้องออมก็กล่าวเองไม่ได้แต่เองก็คงจะตื่นเต้นเหมือนกันนะบอกจะไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เปิ้ลจะเซอร์ไพรส์ลูกน้องก็คือจัดงานวันเกิดแบบนี้แล้วเคยมี moment อย่างนี้ไหมในชีวิต คือที่ประเทศลาวเนี่ยนะพี่เปิ้ลก็คือเราไม่มีหรอกจัดแบบนี้ก็คือเราไม่มีโอกาสเนาะถามว่าเคยเห็นไหมผ่านทีวีผ่านช่องทีวีที่ประเทศไทยทำก็เรียกว่าคนมีตังค์ก็ทำกันเคยเห็นแต่ว่า คนบ้านนอกไม่เคยมีโอกาสแบบนี้ก็คือเป็นความเมตตาของเจ้านายคนหนึ่งเนาะเจ้านายไทยที่ว่ามีความเมตตาต่อลูกน้องที่ให้ความกรุณาต่อลูกน้องมากๆก็คือขอบคุณพี่เปิ้ลจริงขอบคุณน้องพิมนะครับ
เป็นโมเมนต์ข้ามแม่น้ำโขงกันแล้วกันเนาะสำหรับ FC ฝั่งลาวท่านใดที่อยากเบิ่งนะนี่คือหนึ่งตัวอย่างแนวทางสำหรับท่านใดที่ปฏิบัติตัวดีเด้ มาดีก็จะได้สิ่งดีตอบแทนจากน้ำใจคนไทย เนี่ยคนไทยกันน้ำตาไหลเด้
แม่นแม่น
แต่เห็น
ซึ่งแทน
นะ
ซึ่งแทน
นะฮะ
ซึ่งแทนน้ำใจที่เห็นคนไทยและคนลาวที่มีแบบ มีน้ำใจต่อกันเนาะ
แม่นครับแม่นแม่นครับ
ภูมิใจแทนกับ
แม่นครับ
น้องที่ได้รับโอกาสในครั้งนี้
ก็แน่นอนแล้วเนาะพอเขาได้รับโอกาสวันนี้ก็ฝากถึงทุกคนเนาะถ้าทุกแรงงานเราทุกคนจะอยากจะมาประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะสิ่งหนึ่งเนาะที่เขาจะต้องเฮ็ดก็คือ ความขยันความซื่อสัตย์ความอดทน มีคติหนึ่งอย่างที่บอโบสอนเสมอก็คือ
ว่า
สองข้อ
สองข้อ
ข้อแรกคือ เจ้านายต้องถูกเสมอ
ข้อที่สอง
ข้อที่สอง ถ้าเจ้านายผิดเรากลับไปดูข้อแรกเจ้านายต้องถูกเสมอนี่คือ เราจะได้ความรักจากเจ้านายนะครับผม
ใช่ใช่
นี่ประมาณนี้ครับผม
ถ้าทำตามเหมือนที่พี่แจ๊คบอกก็จะได้สิ่งตอบแทนดังนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ก็หลังจากที่เรา คุยกันหมดแล้วก็อยากจะฝากเจ้านายก็คือ อวยพรลูกน้องผ่าน กล้องสองกล้องนะครับพี่เปิ้ลครับขออนุญาตนะพี่ครับ
ค่ะก็ อยากอวยพรน้องออมนะคะ น้องออมก็เป็นแบบ ลูกน้องที่น่ารักมากๆนะคะ ก็อยากจะอวยพรให้น้องแบบว่ามีความสุขสมหวังในทุกๆเรื่องนะคะ ก็แบบว่า
คนนี้เลยคนนี้
อยากให้เป็นเด็กดีแล้วก็น่ารัก แบบนี้ตลอดไปนะคะ
ขอบคุณนะครับ
คือน้ำตา
ทางนู้นน้ำตาไหลแทนแล้วนะครับ
นี่คือน้ำตา
นี่น้ำตาแห่งความปิตินะครับ
อันนี้ซึ้งนะ
เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แบบว่าเขาอาจจะบ่เคยได้รับ
สำหรับพ่อแม่ที่ จากลูกมาทำงานนะฮะที่ประเทศไทยนะครับ ได้ดูลูกเป็นห่วงลูกนะฮะอันนี้คือหนึ่งคลิปวิดีโอที่เราอยากจะสื่อให้เห็นนะฮะ ว่านี่คือน้ำใจคนไทย
ซึ่งตัวกระจายเงินเดือนให้นะ
มองไปไม่ทันแล้วจะร้อง
ไปเรียกน้องมาเนี่ย
ฮะ
ไปเรียกน้องมาเนี่ย
อนุร้องไห้เหรอ ตื้นตันแทน
อันนี้ร้องไห้แล้ว
ถามครับ
ตื้นตันนะ
เนาะพี่น้อง น้องสาวแจ๊ค เพิ่นร้องไห้นะ
เข้ามา มา
เดี๋ยวเพิ่น
คือเขาดีใจไง เพราะว่ามัน การให้ของเจ้านายเขาให้แบบไม่สิ้นสุด ให้ทั้งความรักให้ความเมตตาให้ทุกอย่าง
ไม่มองเห็น
อันนี้คือความอบอุ่นนะครับที่ลูกนะฮะลูกที่จากบ้านจากพ่อจากแม่ข้ามน้ำข้ามโขงมาทำงานที่ประเทศไทย
ใช่
แน่นอนนะฮะสิ่งที่พ่อแม่ห่วงใยนะคืออยากให้ลูก มีชีวิตที่
ออกมาข้างนอกนี่
คืออีกอย่าง เขาคือจริงๆแม่เราไม่อยู่ด้วยเลยนะคือแม่จริงๆเราไม่อยู่แต่เราอาจจะมีแม่เลี้ยงใช่ไหมแม่น้า พอมาเจอแบบเถ้าแก่อบอุ่นอย่างเงี้ยมันก็เป็นอีก moment หนึ่งที่เขาต้องมีน้ำตานะเข้าใจเขาอยู่ แต่ถ้าเกิดไม่มีพวกเราเนี่ยน่าจะร้องไห้เยอะกว่านี้ด้วย
อ่า
มามามาเข้ามา
โอเคเอาเข้ามา
ออกมาน้ำลายออกมามา
อันนี้น้ำตาแห่งความตื้นตันนะใครเป็นห่วงเมียหรือเปล่า
อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์เนาะ
ไม่ใช่
ร้องไห้จริง
โอ้ย เจ้าของไทยแล้วเลยเนี่ย
ขอบคุณพี่เปิ้ลที่เอ็นดู
โอ้โห
รักรักรักน้องเป็นเด็กดี
อันนี้คือบ้านหลังที่สองของแรงงานลาวเรานะครับ เราพึ่งพาประเทศไทย
น้องเป็นเด็กดีค่ะ น้องเป็นเด็กดี
พึ่งพาประเทศไทยประเทศไทย
น้องเป็นเด็กดีทุกคน
ข้ามน้ำข้ามทะเล
เอ็นดูค่ะ
แรงงานลาวของเราไม่มีความรู้นะฮะไม่มีความรู้มีแต่ความมานะ คนไทยยังให้โอกาสนะครับ อยากขอบคุณแทนอาจจะมีคนไทยอีกหลาย หลายคนแล้วก็หลายๆที่ที่มี moment แบบนี้แต่ไม่ได้ออกสื่อ อยากให้ moment แบบนี้ผ่านคลิปวิดีโอนะครับผ่านคลิปวิดีโอ ผ่านคลิปวิดีโอให้แรงงานของเราทุกท่านนะครับ ตั้งใจนะครับ แล้วก็ รักอย่าทรยศ ต่อคนไทย อย่าทรยศต่อผืนแผ่นดินไทย คนไทยให้โอกาสเนี่ยเราต้องรักษาเอาไว้ รักษาเอาไว้ อย่าเรียกร้องนะครับมีอยู่มีกิน รวมทั้งพ่อแม่ที่คอยอยู่ข้างหลังนะครับ อยากให้เงินที่ เจ้านายมอบให้นี้ ไม่ใช่ว่ามอบให้แก่น้องๆนะฮะพ่อแม่ พี่น้องที่ไม่มีงานทำอยู่ที่บ้าน หวังพึ่ง น้องๆนะครับที่เป็นความหวังของครอบครัว เป็นความหวังของหมู่บ้าน จากบ้านมานะครับเสื่อผืนหมอนใบ มีเถ้าแก่ที่มีน้ำใจ นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอปรบมือให้กับเถ้าแก่หน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อยากถามเถ้าแก่ว่า อยากไปเยี่ยมบ้านน้องๆไหม
อยากไปค่ะอยากไป
น้องๆว่ายังไง น้องๆพาเจ้านายไปไหม
เร็วๆนี้แหละค่ะ
อ๋อเร็วๆนี้ได้ไปแน่นอนใช่ไหม
กลับไปเร็วๆนี้
โอเค นะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับคลิปนี้นะก็ได้เห็นความปลาบปลื้มปิติยินดี แล้วก็น้ำตาไหลแบบมี ความปลาบปลื้มนะพูดไม่ออกเลย ผมก็เห็นแบบ เหมือนบ่าวโบเห็นเนาะ
เห็นแล้วกันครับ
อ่ะ
ก็สิ่งที่บ่าวโบ้ได้เห็นก็ได้เห็นหลายๆอย่างนะครับ
พูดไม่ออกเหมือนกัน
ได้เห็น moment แบบนี้ แต่ว่าน้องๆที่เพิ่งจะมาอาจจะยังไม่มี moment แบบนี้
ใช่ครับ
น้องๆที่มานะอาจจะเจอ moment แต่ว่าโดนบูลลี่นะครับจากเพื่อนร่วมงานนะครับบางคนก็ น้ำตาไหลนะน้ำตาไหลกับการบูลลี่กับการทนทำงานไม่ไหวเหนื่อยกับการงานแต่วันนี้เป็นโมเมนต์ที่อยากจะ
นะ
สื่อข้าวแม่น้ำโขงส่งไปสวรรณเขต
ครับ
นี่แหละครับ
อีพ่ออีแม่เอ๋ยคิดฮอดลูกแน่บ่เนาะ
ก็คือ เจ้านายที่ดีเนาะก็ได้
น้องสอน
เจอเจ้านายที่ดีแบบ
มีไผที่คิดฮอดอยู่บ้านแน่อยู่บ่ตอนนี้
น่าภูมิใจนะครับผมนี่คือแรงงานลาวเฮา
ถ้าพ่อแม่น้องสาวเบิ่งคลิปวิดีโออยู่ตอนนี้น้องอยากจะสื่ออิหยังอยากจะฝากหยังน้อง
เป็นการเซอร์ไพรส์นะฮะวันเกิดให้กับ
น้องๆ
นะหรือว่าเป็นลูกน้องของเฒ่าแก่นะเฒ่าแก่มาเซอร์ไพรส์โดยตรงเลยนะครับผม
น้องสอน เฮ็ดงานเมื่อยอยู่บ่ซุมื้อนี้
โอเคนะสำหรับที่นี่ ขอตัวลาไปก่อนเป็นยังไงบ่าวยอด เห็นเจ้าน้ำตาไหลของหันเจ้าเป็นหยัง
มันก็แบบว่า คือเฮาคือบ่ยอดเว้าตรงๆนะ
เวลาเมื่อยเวลาท้อ กำลังใจของเราเนี่ยมันอีหยังที่เรา
บ่ได้ตั้งแต่เกิดมาเลยซะ
เจ้าเคยเห็นบ่แนวนี่
จะปลอบใจเราเอง
ข่อยว่าบ่เห็นนะเนาะบ่เห็นภาพแนวนี้เด้
ครอบครัว
หนึ่งก็บ่เคยเห็นสองบ่ยอดก็บ่เคยเป่า
เฮ็ดงาน เฮ็ดงานได้จักเดือนแล้ว
<laughs> บ่เคยได้รับเค้ก
เว้าจริงนะ
3 เดือนแล้ว
บ่ได้เคย
บ่เคยจัดวันเกิด
ขออนุญาตก่อนเด้อเดี๋ยวขออนุญาตซื้อ
เฮ็ดงาน
โอเคโอเค
ของมา
ได้บ่
บ่ฮู้ด้วยซ้ำว่ารสชาติเค้กมันเป็นจั่งใด
แล้วปัญหาหรือว่าอุปสรรคในการ
แม่น
แต่เห็น
เฮ็ดงานของเราหรือว่า
เจ้านายกับลูกน้องเป็นจั่งซี้เจ้าคิดว่าจั่งใด
อุปสรรคที่อยู่ของไทยมีบ่
ก็คิดแบบว่าเพิ่น ฮักแพงเฮาอะ
เนาะ
เนาะคือจั่ง คนเกิดมาก็หนึ่งแหละบ่แม่นคนประเทศเดียวกัน
แม่น
คือมารยาทกับภาษาเนาะ
บ่แม่น เชื้อสาย
บ่แม่นพี่
บ่
ที่เขายัง
น้อง
แม่นบ่แม่นพี่น้องแต่ว่า
เป็นอุปสรรคในการเฮ็ดงาน
เพิ่น
โอ้โหดีใจ
ฮัก
ให้
ไหม
แพง
โอกาสเนาะ
ดีใจแทน
แม่น
แบบว่าฮักแพง
ดีใจแทนน้องสอนเนี่ยอะมาฝากเนี่ยขอขายนมเลยเด้อ
ถึงขั้นแบบว่าเงินนี่เพิ่นก็
อันนี้คือน้ำใจจากนายจ้างคนไทย
ควักเงินส่วนตัวเพิ่นนะ
เออ
ที่มีให้แรงงาน
ที่จะมาซื้อบ่แม่นว่าโอ๊ยเพิ่นซื้อมาให้แล้วเพิ่นหักเงินบ่ได้หักเด้
ลาวทั้งสองนะฮะท่านใดที่อยากจะได้โมเมนต์แบบนี้คือ
อืมแม่น
เป็นเงินส่วนตัวเนาะเป็นเงินส่วนตัวที่
ต้องปฏิบัติตัวดี นะฮะซื่อสัตย์ขยันอดทน
ซื้อให้เนาะแล้วก็เงินเดือนก็ยังจ่ายคือเก่าบ่ได้หักจัก
ขอบใจน้องหลายๆเด้อสำบายดี
เออแม่น
บาท บ่จักก็ดีใจนะดีใจที่แบบว่า
อ๋อ นะครับ
น้องๆเพิ่นได้รับสิ่งดีๆเหล่านี้นะ
นะครับโอเคนะครับผมบ่าวยอดก็ยังน้ำตาไหลนะบ่าวโบก็ยังน้ำตาซึม
ก็ถือ
โอ้ย
นะครับ
ก็น้ำตาซึมดีใจแทนน้องๆเนาะเพราะว่า
แม่นมันเป็นความภูมิใจที่ได้เห็นแรงงานลาวเฮาเนาะ
ที่จริงแล้วเพิ่นบ่เฮ็ดจั่งซี้ก็ได้เดะ
ที่ อ่า
เพิ่นบ่เฮ็ดก็ได้เดะเพิ่นอาจจะให้แค่เงินมาก็ได้เดะนะฮะให้น้องๆไปเฮ็ดเองแต่เพิ่นก็อุตส่าห์ไปซื้อเค้กเนาะ
อืม อุตส่าห์เสียเวลาเนาะอุตส่าห์
ไปซื้อเค้กไปซื้อเค้กแล้วก็ ขึ้นมาเซอร์ไพรส์
อ่า
ซึ่งอยู่ทางบ้านพ่อแม่เราก็อาจจะบ่มีโมเมนต์แบบนี้นะมีแต่ว่าค่ำมาเข้านอนตื่นเช้ามานึ่งข้าว
อืม
กินข้าวไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาออกไร่ออกสวนเนี่ยบ่มีเวลาที่จะมาสร้างโมเมนต์ประมาณนี้
แม่น
ซึ่งโมเมนต์นี้ที่น้องๆได้รับรู้แล้วมันเหมือนจ๊ะเอ๋
เนาะ
เขินอาย
เขินอาย
ดีใจ
แบบตั้งตัวบ่ทันว่าง่าย
ตั้งตัวบ่ทันท่านผู้ชมครับนะโมเมนต์แบบนี้อาจจะบอกได้เลยว่า บางท่านคนไทยอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาและเป็นเรื่องที่แบบซึ้งน้ำใจข้ามแม่น้ำโขงของพี่น้องคนลาวเฮาอยู่เด้
ๆอา
สำหรับตัวเองเป็นคนลาวก็รู้สึกว่าเฮ้ย มีแบบนี้นำบ่เอามีนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งดีๆอาจจะเป็นทูตวัฒนธรรมเนาะให้กับบุคคลที่มองในแง่ลบกับคนไทยนะได้เห็นถึงโมเมนต์แบบนี้นะโมเมนต์ที่บอกกันเลยว่านะฮะเป่าเค้กนะฮะเป่าเค้ก
แม่นๆ แม่น
โมเมนต์หลักร้อยแต่สื่อความหมายล้านความหมาย
แม่น
ให้พี่น้องฝั่งลาวเราได้เห็น นะฮะซึ่งแน่นอนนะฮะ
นะครับ เนาะ อันนี้แหละครับ ได้เห็นกันทุกคนนะฮะ นี่บ่แม่น AI <laughs> นี่ความจริง ได้เห็นกับตานะครับ ว่าคนไทยเป็นจั่งใดเนาะ นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ